ครับผมปิดการขายครับผมจัดส่งให้กับลูกค้านะผม ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับผมปลายทางรอรับสินค้าได้เลย ร้านอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะผมแล้วก็อยู่ที่สาขา รองก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมนี่ นี่เราจัดส่งให้กับลูกค้า ปลายทางรอรับสินค้าได้เลยนะผม นี่ปิดการขายทั้งหมดนะผมนี่ตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวไล่ให้ดู ฝั่งฝั่งด้านโน้นก็มีด้วยนะฝั่งด้านโน้นก็มี นี่ตัวนี้จะเป็นล้ออีซูซุ ตัวนี้เป็นเทาหน้าเงานะปีสองพันยี่สิบสี่นะผมนี่ดูดอกยาง นี่เส้นสีแบบนี้เลย นี่เป็นยางป้ายแดงนะผม แล้วก็ตัวนี้เป็นล้อมิวเอ็กขอบยี่สิบ ยางปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผม นี่นะครับ นี่แล้วก็มีนี่เลย ยางปียางป้ายแดงครับผมปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ สวยๆเลยครับผมนี่ นี่แล้วก็มี ตัวนี้เป็นล้อ มิวเอ็กนะฮะนี่ ปียางก็สองพันยี่สิบสี่เหมือนกันนะผมเป็นยาง สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับผม ยี่ห้อบิสโตน นี่นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับผม บิสโตนบิสโตนแล้วก็มี ตัวนี้เลยครับผมเป็นยาง หนึ่งเก้าห้าหกห้าสิบห้านะผม ปีสองพันยี่สิบสามนะผมนี่แล้วก็ตัวนี้เป็น อีซูซุขอบสิบหก ในปีสองพันยี่สิบสี่นะผม สัปดาห์สามสิบสามดูเส้นสีครับนี่ ก็ชุดนี้ก็ส่งไปที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมตอนนี้ของอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ เราจัดส่งให้กับลูกค้านะผมปลายทางก็รอรับสินค้าได้เลย เบอร์ติดต่อก็ศูนย์ แปด สอง หก เก้า เจ็ด สี่ เก้า สาม ห้านะผมเบอร์ผมเองนี่ นี่ป้ายแดง นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นยางสองศูนย์ห้าพร้อมกระทะเหล็กนะครับผม นี่ นี่เป็น ยี่ห้อดันลอปครับเป็นสองศูนย์ห้า อาร์ สิบหกครับผม ติดกระทะเหล็กมิตซูมานะผมนี่ นี่ครับ มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วก็นี่ สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้านะผมยาง สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้ายี่ห้อบิสโตนนะผม นี่ดูปียาง ปียางก็ ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผม เบอร์ยางก็ตัวนี้เลยสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบสิบห้านี่ ยางถอดจากรถป้ายแดงตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับผม ราคาถูกกว่ายางใหม่ หลายพันนะผมตัวนี้นี่ เรามีเยอะเลยนะครับผม นี่ก็พร้อมจัดส่งให้กับลูกค้านะผม รอรถมาขึ้นของนะ นี่ นี่ยางป้ายแดงเราก็เป็นแบบนี้เลย ร้านอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีสาขาใหญ่นะผมแล้วก็สาขารองก็อยู่ที่หนองคายแล้วก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่คือเราก็จัดส่งให้กับลูกค้านะครับ นี่ ตุ่มหน้ายางเส้นสีครบนะครับผมนี่นี่เป็นยี่ห้อดันลอปยางเบอร์สองสองห้า เจ็ดสิบสิบเจ็ดนะครับติดยางติดรถรีโว่สี่คูณสี่มา นี่จะเป็นยางเบอร์ขายดีครับตัวนี้สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้าราคาไม่แพง เราขายส่งครับเราเป็นร้านส่ง นี่เราเดี๋ยวเราจัดส่งให้กับลูกค้าตอนนี้รอหกล้อมาขึ้นของอยู่นะครับผม ก็ฝากร้านด้วยนะผมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะผม ติดตามช่องทาง Facebook ก็ตาลประธานแม็กเลยนะครับผม จัดส่งให้กับลูกค้าทุกคนนะผมแล้วก็มีกระทะเหล็กก็มี กระทะเหล็ก ขอบสิบห้านะผมเป็น เป็นล้อกระทะป้ายแดงเลยนี่ นี่นะครับผมกระทะป้ายแดงเลย ตรงนี้เป็นกระทะเก่านะครับผม มันเป็นกระทะป้ายแดง แล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับ ต่างจังหวัดก็รอรับสินค้าได้เลยครับผม จัดส่งให้นะครับ โอเคครับ ฝากร้านฝากติดตามด้วยครับผมเบอร์ติดต่อก็ศูนย์ แปด สอง หก เก้า เจ็ด สี่ เก้า สาม ห้านะครับผม หรือว่าติดตามทางช่อง Facebook ได้ครับผม Facebook ชื่อตาลประธานแม็กนะครับ โอเคครับผมฝากร้านด้วยนะครับสวัสดีครับ